บอกพี่ม่อนนี่ไม่โดนเลย คุณม่อนคะ ปรับเสียงหัวเราะเหรอฟังแล้วไม่มีความจริงใจเลย ไม่ได้ปรับนะนักลงทุน พอดีมีหุ้นตัวหนึ่งนะ ที่พี่ม่อนขำขำแบบ มีลักษณะเนื่องจากหุ้นตัวนี้นะฮะนักวิเคราะห์เกือบยี่สิบคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้อ่ะ พี่ม่อนก็เลยอ่ะ หัวเราะแบบมีลักษณะแบบไม่จริงใจไง <laughs> ขอโทษนะคะคุณก็คือหุ้นบางตัวนะที่พี่นิพนธ์พูดถึงนะฮะว่ามันก็ราคามันก็อยู่ข้างบนเป็นแนวโน้มขึ้นนะฮะแต่ อาร์ เอส ไอ มันก็ overbought กันแล้วนะฮะดังนั้นเองนะฮะ บังเอิญบังเอิญนะฮะเมื่อวันเสาร์นะฮะพูดเหมือนกันหมดเลยนะฮะพี่ม่อนก็เลยหัวเราะแบบมีเลสไนนิดนึงต้องขออภัยสำหรับหลายท่านแบบไม่ชอบกันเลยอ่ะอ่ะก็ว่ากันไปนะฮะถ้าหัวเราะให้จริงใจไม่ได้เดี๋ยวโดนนะฮะทุนพี่นิพนธ์บอกว่าหุ้นตกๆแล้วยังจะหัวเราะอีกนี่ม่อนเนี่ยอ่า อ่ะก็ว่ากันนะฮะค่ะในส่วนของข้อมูลตอนนี้เองนะฮะสำหรับท่านที่สนใจเรื่องราวของความรู้พื้นฐานนะในช่วงเช้าช่วงหุ้นทิมตานะฮะคุณมงคลได้อธิบายมีความน่าสนใจที่จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านมากๆเลยนะฮะในวิธีการนำเสนอ อาร์ โอ อี อะไรคือยังไง Net Profit แบบไหนอย่างไรแล้วทำไม อาร์ โอ อี ปัจจุบันมันมากแล้วไม่ดีหรือน้อยมันไม่ดีอะไรนักลงทุนลองไปฟังดูนะฮะค่ะสวัสดีค่ะพี่มงคลค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
อืมค่ะพี่มงคล
ครับ
ที่ม่อน คือคือในวันงานอ่ะจะมีหุ้นตัวหนึ่งที่เขาให้กันหมดดังนั้นเองเนี่ยก็เลยก็ขออนุญาตนะฮะแต่วันนี้ก็เขาก็อยู่เฉยๆนะ
ครับ
ส่วนหุ้นที่ทุกคนแบบกลัวกลัวกันมานะฮะก็คือ เอส ทีจี
ครับ
ที นะฮะกับสีตรัง ทั้งสองตัวที่มาเนี่ยยังยังทำ
ครับ
all time high อยู่หรือเปล่าฮะตัว เอส ที จี จี ก็ปิดที่ แปดสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า
ครับ
นะฮะแล้วก็ ที คิวเอ็ม
ก็
ด้วยอ่ะเชิญค่ะพี่สองตัว
ตัวไหนอีกตัวนะ ที คิว เอ็ม ใช่ไหม
ทั้งสองขอเอาตัวสองตัวแรกก่อนสีตรังกับ เอส ที จี ที ค่ะ
อ่า สีตังกับ เอส ที อาร์ อ่า ตัวสีตังจริงๆอ่ะก็วิ่งตาม เอส ที จี ที ส่วน เอส ทีจี
ค่ะ
ที เองนั้นน่ะนะครับ ก็ด้วยด้วยประเด็นของเขาซึ่งซึ่งมีเขาเรียกไงนะ ก็เป็นเรื่องของตัวผลประกอบการของเขาที่ถูกคาดว่าแนวโน้มจะดี แล้วก็โควิด สิบเก้า ยิ่งติดเชื้อมากเท่าไหร่เขายิ่งเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมว่าประเทศไทยถือเป็นศูนย์กลางในการผลิตพวกสินค้าด้านยางพาราอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ได้ประโยชน์ไป แล้วก็แต่ว่าในแง่ของการเทรดจริงๆเนี่ยผมว่าทำไมติด cash แล้วถึงหุ้นขึ้น ผมคิดว่าถ้าเกิดในมุมการเทรดเนี่ยอาจจะพอเข้าใจกันได้ว่าเวลาที่ติด cash ปุ๊บเนี่ยคนที่ลงทุนอยู่แล้วเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยขายหุ้นออกมานะครับ แล้วก็หุ้นมันจะเบาอ่ะ เพราะว่าอะไรคนเพราะเพราะเวลาติด cash ปุ๊บเนี่ยคนที่จะเล่นเล่นน้อยมันเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้หุ้นตัวนี้มันมีการซื้อเข้าไปได้ เยอะๆเลยนะครับปกติจะเป็นลักษณะนั้นเราจะเห็นอยู่บ่อยๆนะสำหรับหุ้นที่มีไซส์ขนาดที่ไม่ใหญ่มากแต่ถ้าหุ้นที่มีไซส์ขนาดใหญ่มากๆเนี่ยจะทำอย่างนี้จะไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยไซส์ในระดับที่ควบคุมของเขาได้เนี่ยก็ก็จะมีการการซื้อเข้าไปแสดงให้เห็นว่ามันก็มองมันก็เป็นมุมมองอีกอย่างหนึ่งให้เห็นว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยของเขาเขาดีจริงนะครับเพราะฉะนั้นมันถึงทำให้เวลาถึงแม้จะติด cash เนี่ยให้ใช้เงินสดซื้อแต่หุ้นก็ยังขึ้นได้นะครับก็มันกลายเป็นการ confirm ของคนนะครับก็จะเรียกว่าเป็นความเชื่อก็ว่าได้ถ้าเกิดตัวไหนหุ้นติด cash แล้ววิ่งต่อให้ลิงให้ลุยเข้าไปเลยอะไรอย่างนั้นนะครับมันเป็นความเชื่อซึ่ง เราก็ เราก็พยายามเตือน <coughs> ตัวทีนี้
ค่ะ
เราพยายามเตือนนักลงทุนเองเหมือนกันว่าเออการเล่นอย่างเงี้ยเล่นได้นะแต่ก็ต้องมี trailing stop มีต้องต้องรู้จักว่าเออเราเล่นหุ้นในระดับที่ราคาแปดสิบกว่าบาทแล้วก็ค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ อ่ะ
ก็เตือนแค่เตือนอย่างเดียวนะครับเพราะว่าหุ้นตัวนี้เราเราจะจะไม่ค่อยอยากจะไปบอกว่าเอ้ยขายเถอะขายเถอะเพราะว่า
ค่ะ
ตัวตัวลักษณะโมเมนตัมของราคาหุ้นเนี่ยมันยังวิ่งต่อได้นะครับ
ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ที คิว เอ็ม ทำไมวิ่งหูตุบมาเลยนะคะ
ที คิว ที คิว เอ็ม เนี่ยต้องยอมรับว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยผลผลผลบวกที่ได้จากการที่ทำพวก ประกันโควิด สิบเก้า เองนั้นเนี่ยนะครับมันพูดง่ายแล้วประเทศไทยไม่ติดเชื้อพูดง่ายใครขายประกันตัวเนี้ย รับรับหมดเลยอ่ะ
อืม
รับหมดเลยเพราะไม่มีใครใช้สิทธิ์นะครับคือนี่คืออันแรกเลยไม่มีใครใช้สิทธิ์นั้นผลประกอบการเนี่ยจะออกมาค่อนข้างดีนะครับอาจจะเป็นปรากฏในไตรมาสใดไตรมาสหนึ่งหรือว่าไตรมาสหนึ่งไตรมาสที่สองเป็นต้นไปเนี่ยแหละนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ย ที คิว เอ็ม เนี่ยที่ที่เราเห็นข่าวตามสื่อเราจะเห็นว่าเขาอ่ะมีการประกาศเข้าไปจับมือกับคนนู้นจับมือคนนี้ในการขายประกัน
ค่ะ
ในการที่จะทำให้เขามีรายได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าผมมักจะบอกว่าเออ ที คิว เอ็น เนี่ยผู้บริหารเขาขยันดีนะออกไปทำนู่นทำนี่ขายนู่นขายนี่ติดต่อตัวแทนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรื่องโควิด สิบเก้า ที่เขาประกันไปนั่นแหละผมเชื่อว่าเขาน่าจะได้กำไรจากส่วนนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
อืม ก็เลยไล่ไล่ไม่หยุดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เออ
แต่ก็มีอีกตัวนึงนะวันนี้นี่ก็ลงลงแรงทีเดียวคือ
ตัวไหนฮะ
ไอ วี แอล
โอ้ทำไมลงอะฮะเออ
ไอวี แอล เนี่ยผมก็นั่งสังหรณ์ใจอยู่แล้วนะเราก็นั่งแบบผมก็เสียวๆอยู่เพราะว่าเดือนที่แล้วก็เกิดปรากฏการณ์แรงขาย ไอ วี แอล มาแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าช่วงเวลาเนี้ย ไอ วี แอล มักจะประกาศ spread รายเดือนปรากฏว่าเมื่อตอนเที่ยงครึ่งประมาณนั้น
ค่ะ
ก็มาแล้ว spread มาแล้วโอ้โหพอเห็นปุ๊บเท่านั้นแหละเรารู้สึกว่าเอาแล้วไง คือ spread ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเพชร spread ก็คือตัวสินค้าตัวหนึ่งของเขาอะนะเป็นเพชรเนี่ยนะครับอ่าตัวเนี้ยมันมี
ค่ะ
spread ที่ลดลงมันเคยขึ้นไป
ค่ะ
peak ตอนอ่าประมาณเดือนเมษายนที่สองร้อยหกสิบเอ็ดเหรียญต่อตันแล้วก็เดือนพฤษภาคมลง
ค่ะ
นะครับมันเหลือสองร้อยห้าสิบสามแล้วก็เดือนมิถุนายนมันลงมาเหลือสองร้อยยี่สิบหกนะครับตั้งแต่เดือนมีการรายงาน
ค่ะ
spread ของเดือนพฤษภาคมในเดือนตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นมา หุ้นก็นั่นน่ะเปี้ยๆมาตลอดเลยสังเกตไปดูนะ
ค่ะ
ตอน peak อ่ะคือประมาณสามสิบต้นๆน่ะตอนนั้นน่ะเรายังไม่เห็น spread ของเดือนเมษพฤษภาคมแต่ปรากฏ
ค่ะ
spread ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยลงมาเลยแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ลงอีกรอบหนึ่งนะครับก็ด้วย spread นี่แหละส่วนเรื่องของภาพรวมมันไปลงด้วยเรื่องของไอ้คนที่ติดเชื้อนะครับก็พอเวลามีคนติดเชื้อปรากฏในประเทศไทยก็เลยกลายเป็นคนตกใจ
ค่ะ ทีนี้
นะครับ
ตัว ไอ วี แอล ลงส่วน พี ที แอล ที่ไล่ขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็โดนกระแสของกลุ่มของเขาด้วยหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
คือไม่เกี่ยวกันนะก็แบบ ไอ วี แอล กับ พี ที แอล ใช่ไหมผมว่าไม่มันมันมันน่าจะเป็นคนละประเด็นกันนะครับ
ค่ะ
พี ที แอล ผมว่าราคามันขึ้นมาแรงซะมากกว่านะครับแต่ว่าแต่ว่าเคสของ
อ๋อ
ไอ วี แอล มันเป็นเป็นเรื่องเฉพาะซึ่งเคส
สเปรด
ไอ วี แอล เนี่ยคนก็เพิ่งเห็นกันเหมือนกันเรื่อง spread
อืมอืม
ส่วน พีที แอล ผมว่าไม่น่าใช่นะ เพราะว่า พี ที แอล จริงๆมันมันมันไม่ได้เป็นสินค้าตัวเดียวกันอะมันอยู่ในคือมันอยู่คล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเดียวกันไม่น่าจะเทียบกันได้นะครับ
ค่ะ ในในกลุ่มที่วิ่งมานะ เอ เจ ด้วยใช่ไหมฮะ พี ที แอลเอเจ
ใช่ครับใช่ใช่
วันนี้ก็แดงหมด ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
ใช่ครับแต่ว่าผม
ทั้งทั้งไอ วีแอล
อ่าแต่ผมคิดว่ามันมันคนละตัวเพราะว่าอันนั้นมันเป็นเป็นเป็น PET film อะนะครับเป็น PET film แต่อันนี้มันเป็นมันเป็นอีกแบบนึงนะครับ
ค่ะ อืมอืมที่กลุ่มนี้โดนนะคะ
ก็อาจจะเป็นน่าจะเป็นคนละตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นคนละตัวกันนะ
อืมอืมค่ะค่ะ
เออแต่ก็ไม่แน่เนาะ มันมันเป็นคนละตัวแต่มันอยู่ในสายเดียวกันเพราะว่ามันก็ใช้เป็นฟิล์มเหมือนกันเป็น PET film เป็นอะไรเหมือนกัน
อืม
แต่มันคนละตัวกันเท่านั้นเองนะครับอาจจะอาจจะมีส่วนนะอาจจะมีส่วนนะแต่ว่าต้องเรียนว่ามันคนละสินค้ากันเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะค่ะ อืมโดนฟาดซะ
ก็กลาย
ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเลยนะในตอนนี้ปรับตัวลดลง
เออใช่แต่ว่า ไอ วี แอล เพิ่งมาลงมาลงหนักๆตอนตอนตอนช่วงบ่ายนี่เองหลังจากเห็น spread แต่ว่า
ค่ะ
พี ที แอล อ่ะมันลงตั้งแต่เปิดเลย ลงตั้งแต่ตอนเช้าเลย
ตัว ตัว spread ของ ไอ วี แอล นี้คือเขานับ ปิดงวดหรือว่าปิด quarter สามของเขาของเขานับเป็น quarter สามหรือว่า quarter สองฮะ
อ่า เป็น quarter สองครับ พี ที อาร์ ไอ วี แอล เนี่ยงบเขาตรงปีอยู่นะครับแล้วก็เวลาตรงปีฮะแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นเป็น
เอาตรงปีอยู่
spread รายเดือนด้วยนะครับไม่ใช่ spread รายไตรมาสแต่ว่าเท่าที่เห็น
อ๋อ
spread อย่างนี้แล้วนี่ก็คือเป็นคนอาจจะคำนวณได้และวิเคราะห์น่าจะคำนวณได้แล้วล่ะว่าไตรมาสเขาไตรมาสนี้เขาเนี่ยเป็นยังไงล่ะ
อ่า
นะครับเพราะว่ามันเป็น spread ของเดือนมิถุนายนซึ่ง
ค่ะ
ก็คือก็คือของไตรมาสนั่นแหละ
ก็ปิดงวดไปพอดีแหละนะอืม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 
ปิดงวดได้ใช่ครับปิดงวดแต่ว่าพี
แล้วก็
ที แอล จะไม่ใช่
อ๋อ ไอ วี แอล นี้ถือว่าแรงนะคะเพราะว่าเมื่อตอนที่ผ่านมาก็อยู่ในบริเวณ ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบแปด บาทนั่นเองเนี่ยก็โดนตบลงมาเหลือ
ใช่
ยี่สิบห้า
ใช่ครับลงเพราะว่าเพราะว่า
อืม
spread ชัดๆเลยนะฮะ
อืมแปลกดีนะฮะ
ก็ ก็ถือว่าตลาดก็ถูกกระทบจาก ตัวแปรบางอย่างผมว่าถ้าเกิดคนไม่ติดเชื้อเรื่องโควิดเดี๋ยวผมว่าพรุ่งนี้โดยรวมตลาดน่าจะดีดกลับนะครับผมนะ
อ๋อโอเค
ไม่น่าจะไม่น่าจะห่วงอะไรมากกับคนติดเชื้อ
อ่ะ ประเทศไทยก็ตกใจเรื่องโควิดเป็นหลักเนาะ
ใช่ครับตกใจเรื่องโควิดนั่นแหละแล้วก็เรื่องทั้งลูกทูตแล้วก็ลูกทูตของซูดานแล้วก็ตัวทหารเรือของตัวอียิปต์นะฮะ
อืม อืม
ก็เดี๋ยวตกใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงตั้งสติได้แล้วก็กลับมาซื้อกันใหม่ผมว่าอย่างนั้นนะยกเว้นอย่างเดียวคือถ้าเกิดติดเชื้อแล้วกลายเป็นว่า
ค่ะ
อ่ามันไม่ใช่แค่นี้ไง นะครับก็ก็จะจะกระทบแต่ถ้าเกิดมันแค่นี้ก็ผมว่าหุ้นก็น่าจะกลับกลับมาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ คือคือรอบที่แล้วตลาดเราเอฟเฟกจากปัจจัยต่างประเทศใช่ไหมฮะแต่รอบนี้เอฟเฟกมาจากปัจจัยในประเทศ
รอบนี้ใช่ฮะรอบนี้เอฟเฟกต์สองขาเลยทั้งขาเรื่องของ
ค่ะ
คนรอดูเรื่องปรับครม.อย่าไม่ใช่ว่าเรียกเอฟเฟกต์ดีกว่า
โอ้ การเมืองค่ะ
คนรอดูการเมืองดีกว่าใช้คำว่าคนรอดูการเมืองกับเรื่องของตัวเลขเมื่อช่วงบ่าย นี่ที่ก็มาเนี่ยที่ว่าเรื่องของติดเชื้อโควิดในประเทศนี่แหละ
อืม ค่ะ
มีเท่านั้นเองนะครับข้างนอกก็ไม่น่ามีอะไรนะนะครับข้างนอกก็กังวลนู้นกังวลนี้ราคาน้ำมันลงอะไรเงี้ยก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ยังบวกต่อได้อะไรอย่างเงี้ย ข้างนอกไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยวันนี้นะวันนี้เป็นของข้างในโดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะ อืมเป็นภายในความรู้สึกนะจิตวิทยาภายในเป็นหลักเลยนะที่ทำให้ตลาดเริ่มเริ่มกังวลนั่นเองนะคะ
เป็นความรู้สึก ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ก็เป็นอย่างนั้น
อืม ต้องรอดู
ก็พรุ่งนี้ก็ต้องกลับมาว่ากันใหม่ว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคืนนี้อย่าลืมนะฮะพรุ่งนี้เนี่ยจะมีเรื่อง spread ของปิโตรเคมีของตัวอื่นออกมาถ้าเกิด
ใช่ใช่ใช่
spread ดีอยู่ก็ปิโตรเคมีก็จะขึ้นได้แต่ถ้าเกิด spread ออกมาไม่ดีเหมือนกับ ไอ บี แอล เนี่ย ก็ราคาอาจจะแผ่วลงได้นะครับก็ก็ตามกันนิดหนึ่งสำหรับคนที่เป็นลูกค้าของแต่ละโบรกก็ ก็ก็ลองตามดูกันนะครับ
ค่ะเรื่อง spread ของตัวธุรกิจพวกกลุ่มปิโตรเคมีปิโตรเคมีนี้มันก็หลากหลายแบบนะ spread ของพี
ใช่ครับ
ที จี จี ซี แล้ว spread ไอ วี แอล spread ของพี
ใช่
ที แอล นี่จะต่างกันหมดเลยใช่ไหมฮะในรายละเอียด
อืมคนละตัวกันเลยฮะคนละตัวเลย
จี จี ซีนี่ได้ประโยชน์จาก spread โรงกลั่น
อ่า spread ของปูนซีเมนต์ไทย อ่าใช่ใช่เพราะว่ามันจะมีเรื่องโรงกลั่นน้ำมันด้วยแล้วมี
ท็อป
spread ของปิโตรเคมีของ
อืม
จี ซี ก็ก็ตัวหนึ่งของ ไอ บีแอล
ค่ะ
ก็อีกตัวหนึ่งของปูนซีเมนต์ไทยก็ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
อืมของเพชร อืมถือว่าเป็นเฉพาะด้านไปเลยนะฮะ
เฉพาะด้านใช่ครับพี่นิด
แต่ว่ามันจะ bottom แบบไหนอย่างไรนี่ละสิตรงนี้ต้องต้องคุยกับอาวินว่าฮะ
<laughs> จริงๆ spread ปิโตเนี่ยผมว่ามัน bottom ไปแล้วมั้งตอนนี้ผมว่าแต่ว่ามันมันแค่ถูกบล็อกด้วยราคาน้ำมันที่มันขยับขึ้นมานั่นแหละ
อ๋อ
นะครับแต่ว่าตอนนี้มันน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วครับ spread ดีขึ้นแต่ว่ามันมันไม่ได้ดีขึ้นอย่างมากเท่านั้นเองไปเทียบกับปีหนึ่งหนึ่งเจ็ดไม่ได้แล้ว
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ นะตอนนั้นสถานการณ์นั้นมันดีกว่าเยอะครับ
ค่ะค่ะอ่ะมีนักทุนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญบอก
ครับ
พี ที แอล กับ เอ เจ กลุ่มเดียวกันนะฮะส่วน ไอ วี แอล อีกแบบหนึ่ง จี ซี อีกแบบหนึ่งนะฮะ
ครับมันก็มันมันจะแบบมันจะมันจะไม่มันจะมาคนละตัวพูดง่ายๆคนละตัวแต่ว่ามันเชนเดียวกัน
ค่ะค่ะ ได้ได้อ่ะพรุ่งพรุ่งนี้มีประเด็นอะไรนอกจากการเมืองการเมืองก็งั้นๆนะสำหรับ
นะครับ
อืมช่างมันเถอะอะไรมาก็มามันก็โดนเหมือนกันหมดอ่ะใช่ไหมฮะพี่ มันก็ไม่ได้ต่างกันในความรู้สึกเราที่อยู่ในวงการตอนนี้เราไม่ได้
ใช่ถ้าเกิดเรา คือสำหรับผมผมว่าต่างนะ
เฉยๆอ่ะพี่มองต่างยังไงคะ
ถ้าถ้าผมผมมองว่าถ้าถ้าคนรู้สึกว่าคนที่มาเป็นอะไรแล้วเป็นนักการเมืองแบบจะมาเล่นการเมืองเนี่ยนักลงทุนจะไม่ค่อยชอบ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เขาคิดว่าเข้ามาทำงานกันจริงๆเนี่ยผมว่าหุ้นน่ะขึ้น นะครับวันนี้ผมไม่ไม่ไม่ได้ให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วเพราะว่าผมว่าเรารอดูดีกว่าเราอย่าเพิ่งไปดูตัดสินใจใครเลยรอดูให้เขาประกาศแล้วเราค่อยว่ากันกันแล้วกันนะครับ
โอเค
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เป็นนักการเมืองก็เป็นคนที่ทำงานด้วยเหมือนกันแต่คราวนี้ผมถึงบอกไงว่าต้องไปดูว่าคนที่เป็นนักการเมืองถึงจะมานั่งแล้วเนี่ยถ้าเป็นนักการเมืองที่ทำงานจริงๆเนี่ยผมว่าตลาดก็คงไม่ว่าอะไรหรอกแต่ถ้าเกิดเป็นนักการเมืองที่คนรู้สึกว่าเข้ามาแล้วมาเล่นการเมืองอันนี้ผมว่าคนจะไม่ค่อยชอบกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนประเด็นอื่นๆก็
เหรอเรื่องเรื่องราวประสบการณ์แบบนี้แบบ <laughs> ก็รู้กันอยู่แล้วนะในอายุปูนี้พวกเราอ่ะเจอการเลือกตั้งมาเกือบสิบยี่สิบรอบ
ใช่ฮะ ครับ ใช่ฮะ
ก็รู้ว่ามันต้องเล่นการเมืองถึงจะอยู่รอดนะมาทำงานอย่างเดียวก็โดนแหละ
ใช่ครับใช่ครับก็แต่คนก็ระแวง
<laughs> ค่ะ ก็
คนก็ระแวง
ค่ะ
<laughs> ครับ
ได้ค่ะพี่อุ๊ดขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะนักลงทุนก็เป็นวิธีการนะฮะก็แล้วแต่ประสบการณ์แล้วก็ความที่จะให้น้ำหนักกันแบบไหนอย่างไรสำหรับน้ำหนักในบางจุดนักลงทุนก็ให้ต่างประเทศแล้วก็เรื่องราวของเทคนิคบางท่านก็ให้กับความรู้สึกนะความรู้สึกที่กระเทือนกระเทือนนะเมื่อเช้าตอนบ่ายก็กระเทือนเรื่องราวจิตวิทยาทางด้าน ผู้ติดเชื้อในบ้านเรานั่นเองที่ค่อนข้างที่จะ น่ากังวลนะฮะคนที่มาติดเชื้อเพราะมีการดูแลมีการป้องกันไม่ดีทั้งที่รู้อยู่แล้วแต่ทำไมไม่ป้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ติดตามข้อมูลความรู้กันต่อในช่วงวันอังคารนั่นเองนะขอบคุณสำหรับนักลงทุนที่ได้ติดตาม